วิธีท่องชื่อยา ตระกูลโกฐ เชียงสอ ขอหัวบัว เขมาชั่ว ลักจุลา ก้านพร้าว เผากระดูก พุงปลาปลูก ในชฎา กะกลิ้ง และกระกา กดน้ำเต้า ตามเขาความ หลายๆคน คงเคยได้ยิน หรือเคยได้ท่องจำ ชื่อยาและพิกัดยา ของเภสัชวัตถุ ตระกูลโกฐกันไปแล้ว ในคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดู สรรพคุณของโกฐแต่ละชนิด พร้อมกับสรรพคุณ ของพิกัดเบญจโกฐ สัตตโกฐ นวโกฐ และพิกัดโกฐพิเศษกัน มาเริ่มกันที่คำว่าพิกัดยา คำว่า พิกัด หมายถึง การจำกัดจำนวน ดังนั้น คำว่าพิกัดยา ก็คือ การจำกัดจำนวนยา เช่น พิกัดยาห้าสิ่ง หรือพิกัดเบญจก็จะมีตัวยาอยู่ห้าอย่างเป็นต้น และสำหรับในพิกัดยาต่างๆนั้น ตัวยาแต่ละสิ่งในพิกัดเดียวกัน ยังได้จำกัด ส่วนหรือน้ำหนักของตัวยา ไว้เท่าๆกัน เว้นแต่ในหมวดมหาพิกัด ซึ่งจำกัดส่วนของตัวยาไว้ไม่เท่ากัน แต่ก็อยู่ในขอบเขตของจำนวนที่ได้จำกัดไว้ การจัดตั้งพิกัดยาขึ้นมานั้น ก็เพื่อสะดวกในการจดจำ และเขียนตำรา ตลอดถึงความสะดวกในการปรุงยา และการที่จัดตั้งเป็นพิกัดแต่ละอย่างนั้น ก็มิได้ตั้งขึ้นตามความพอใจ แต่ผู้ที่จัดตั้งยาแต่แรกนั้น จะต้องมีหลักในการพิจารณา โดยอาศัยหลักดังนี้ หนึ่ง รสยาจะต้องไม่ขัดกัน และ สอง สรรพคุณของตัวยาจะต้องเสมอหรือคล้ายคลึงกัน สำหรับเภสัชวัตถุตระกูลโกฐ มีการจัดเป็นพิกัดยาเป็นสี่พิกัดคือ พิกัดเบญจโกฐ พิกัดสัตตโกฐ พิกัดนวโกฐ และพิกัดโกฐพิเศษ ซึ่งจริงๆแล้ว ยังมีตัวยาตระกูลโกฐชนิดอื่น ที่อยู่นอกพิกัดโกฐ ที่เรียกว่าโกฐนอกพิกัด เช่นโกฐกุสุม เป็นต้น จะไม่ได้นำมาอธิบายไว้ในคลิปนี้ มาเริ่มกันที่พิกัดเบญจโกฐ โดยที่คำว่าเบญจจะแปลว่าห้า พิกัดเบญจโกฐ คือจำกัดจำนวนตัวยา ที่มีชื่อว่าโกฐจำนวนห้าอย่าง หรือห้าชนิด ที่เราท่องกันว่า เชียงสอขอหัวบัว เขมาชั่ว รักจุลา นั่นคือ พิกัดเบญจโกฐ จะประกอบไปด้วยโกฐห้าอย่างดังนี้ โกฐเชียง โกฐสอ โกฐหัวบัว โกฐเขมา และโกฐจุลาลัมพา มาเริ่มกันที่โกฐเชียง โกฐเชียง จะใช้ส่วนที่เป็นรากมาใช้ทำยา มีสรรพคุณในการแก้ไข้ แก้สะอึก แก้เสียดแทงสองราวข้าง มีสรรพคุณเสมอกับไพล มีการใช้โกฐเชียงร่วมกับตัวยาชนิดอื่น ในยารักษาอาการโรคในระบบต่างๆของร่างกาย ได้แก่ ในกลุ่มยารักษา กลุ่มอาการทางระบบไหลเวียนโลหิต คือกลุ่มยาหอม เช่น ยาหอมเทพวิจิตร ยาหอมทิพโอสถ ยาหอมอินทจักร และยาหอมนวโกฐ และในยารักษา กลุ่มอาการทางระบบทางเดินอาหาร เช่น ยาธาตุบรรจบ และยามันทธาตุ และในกลุ่มยาแก้ไข้ เช่น ยาประสเปราะใหญ่ เป็นต้น